สวัสดีครับเพื่อนๆก็มาพบกับสวน Thai Panmai อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่อง อีพิกันอยู่นะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำ อีพิ 4 แบบนะครับ อีพิ 4 แบบ ซึ่งเป็นที่นิยมนะฮะจริงๆมีอีกแบบหนึ่งก็ยังนิยมอยู่นะฮะแต่ว่าผมไม่มีตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูนะฮะ ก็วันนี้เรามาดูกัน 4 แบบก่อนนะฮะอันนี้ที่นิยมมากที่สุดนะครับ ก็จะเป็น อิพิเพร็มนั่มด่างขาวนะครับ ตัวนี้ฮะ อิพิเพร็มนั่มด่างขาวนะฮะสังเกตนะครับก็จะเป็นลายสีขาวหรือบางทีถ้าเกิด ใครเรียกก็จะเป็นเรียก อิพิเพร็มนั่ม albo นะฮะ albo นะฮะก็คือ albo นี่ก็แปลว่าขาวนะฮะน่าจะเป็นภาษาทางยุโรปนะฮะแล้วก็ อิพิเพร็มนั่มด่างเหลืองนะครับ อิพิเพร็มนั่มด่างเหลืองฮะก็จะมีเบอร์ 2นะฮะแล้วก็จะมี อิพิเพร็มนั่มเบอร์ 1นะครับซึ่งเรื่องความแตกต่างระหว่าง อิพิเพร็มนั่มเบอร์ 1 กับเบอร์ 2เนี่ยคราวที่แล้วผมได้ทำวิดีโอสอนไปแล้วเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาไว้ในคำอธิบายของวิดีโอนี้ด้วยนะฮะเพื่อนๆที่สนใจนะฮะที่อยากรู้ว่า อิพิเพร็มนั่มเบอร์ 1 เบอร์ 2 แตกต่างกันยังไง ก็ลองกดเข้าไปในวิดีโอนั้นดูได้นะครับผมอ่ะทีนี้ เรามาดูตัวที่จะแนะนำในวันนี้ก่อน เอาตัวแรกก่อนเลยดีกว่าเนี่ยตัวแรกนี่ครับตัวนี้ครับ
ก็จะเป็นอีพิเขียวนะครับ ซึ่งอีพิเขียวเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวอีพิด่างขาวนะฮะแต่ว่าใบของอีพิเขียวเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวเลยนะครับ ก็คือแล้วก็มันก็จะออกแฉกตั้งแต่ใบเล็กๆเลยนะครับ ตัวอีพิเขียวของเราตัวนี้นะฮะ ก็ใบนะฮะลักษณะก็จะเป็นแฉกใหญ่ๆ คล้ายๆตัวอีพิขาวนะครับ ก็เป็นแฉกสวยงามนะฮะซึ่งถ้าเกิดเราเลี้ยงเป็นพุ่มเนี่ยมันก็จะทำให้ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะตัวนี้นะฮะสำหรับตัวอีพิเขียวของเรานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะอีพิเขียวเนี่ยมัน เป็นไม้ที่ก็นิยมปลูกกันตามบ้านมาก่อนที่เขาในวงการไม้ด่างจะมาบูมเนาะ ก่อนที่จะมาเป็นอีพิด่างอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ปลูกอีพิเขียวกันมาก่อนนะครับ อันนี้ก็ราคาไม่แพงมากนะครับ ก็ต้นละ100ถึง300 บาทแล้วแต่ฟอร์มนะฮะหรือถ้าต้นใหญ่ๆหน่อยก็อาจจะมีไปถึง 500ถึง600นะซึ่งตัวนี้ก็เป็นราคาถูกที่จับต้องได้นะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอีพิเขียวเนี่ยก็ลองทักเข้ามาในเพจได้นะครับผมถ้ามีผมก็ จะสามารถแบ่งให้เพื่อนๆได้นะ แต่ต้องลองทักมาก่อนนะครับผม
ก็ต่อมา เป็น อิพิเพร็มนั่มด่างขาวนะฮะด่างขาวเนี่ยไม่ต้องบอกเลยเป็นที่นิยมทั่วไปเลยนะฮะตอนนี้ก็กำลัง มาแรงนะครับ ตัวด่างขาวนะเพื่อนๆที่ยังหาไม่ได้นะอย่าลืมเข้าไปเลือกในเพจไทยพันไม้นะครับ ก็จะมีหลุดมาให้เห็นบ่อยๆนะครับ ก็ถ้าเกิดมีตัวอิพิเพร็มนั่มด่างขาวมาเนี่ย ผมก็จะมาโพสต์หน้าเพจไทยพันไม้นะเพื่อนๆก็ลองไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับสนนราคาก็ไม่แพงนะอย่างกระถางนี้ก็อยู่ที่ประมาณ500นะฮะถ้าเกิดใบใหญ่กว่านี้ก็จะอยู่ประมาณ700-800นะฮะถ้าใบประมาณนี้นะฮะ1ใบนะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ700-800นะฮะที่ฉีกแล้วนะฮะแล้วยิ่งลายสวยๆเนี่ยก็จะแพงขึ้นนะครับส่วนตัวนี้ถ้าเกิดเกาะเสาครึ่งเมตรเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8,000นะ 7,000 8,000 บาทนะฮะก็คือเกาะเสาขึ้นมาเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดเราเอาอย่างนี้นะฮะไปเกาะเสานะฮะราคาก็จะแพงขึ้นนะครับวิธีเลี้ยงก็ไม่เท่าไหร่นะฮะเดือนหนึ่งก็จะมีใบโผล่มา 2-3 ใบนะฮะเลี้ยงง่ายไม่ยากเลยนะครับตัวนี้นะฮะอย่างนี้จริงๆตัวนี้ผมชำน้ำไว้นะฮะใครที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอชำน้ำอีพีลองกดเข้าไปดูนะผมเอามาไว้ในคำอธิบายวิดีโอด้านล่างนี้แหละนะอันนี้ผมชำน้ำไว้แล้วก็ อันนี้รากยาวเฟื้อยอย่างนี้เลยนะฮะจริงๆต้องย้ายลงกระถางใหญ่ได้แล้วแต่ยังไม่ได้ย้ายนะครับตัวต่อไปเรามาดูด่างเหลืองนะครับอันนี้คืออิพิเพร็มนั่มด่างเหลืองเบอร์2ฮะเบอร์2ฮะสังเกตนะครับเบอร์2ก้านเขาจะสีอ่อนกว่าเบอร์1นะฮะแล้วใบก็จะสีอ่อนกว่าเบอร์1นะฮะเบอร์2เนี่ยก็เป็นที่นิยมในตลาดเหมือนกันนะฮะโอ้ถ้าเกิดมาเกาะเสาเป็นพุ่มๆเนี่ยก็จะสวยมากนะฮะตัวนี้อันนี้ผมมีตัวอย่างที่เกาะเสาเป็นพุ่มๆอยู่ในตัวสวนไทยพันไม้นะฮะใน Facebook สวนไทยพันไม้เพื่อนๆลองกดเข้าไปดูกันได้เลยนะฮะก็จะมีรูปของอีพีเบอร์2ที่เป็นพุ่มๆเนี่ยอยู่เยอะเลยลองไปไล่ดูนะครับแล้วก็สุดท้ายก็มาเป็นเบอร์1นะฮะเบอร์1นี่หรืออิพิเพร็มนั่ม Yellow Flame เนี่ยโอ้โหตัวนี้สวยมากนะฮะพอเขาใบแฉกแล้วเป็นลายไฟเนี่ยจะยิ่งสวยนะฮะวันหลังผมจะเอาตัวที่เป็นใบแฉกและลายไฟมาให้ดูนะครับ ก็คือ เนี่ยลายเขาจะสวยสวยอย่างนี้ฮะก็เรียกว่าลายไฟนะแต่มันเป็นสีเหลืองนะครับ ก็ตัวนี้การปักชำก็เหมือนอิพิเพร็มนั่มทั่วๆไปเลย ซึ่งเบอร์1เนี่ยใบเท่านี้จะอยู่ที่ประมาณ 4-5 พันละนะฮะตัวนี้ใบนะเมื่อก่อนใบละหมื่นนะฮะตัวนี้ราคาค่อนข้างถูกลงเพราะของมีออกในตลาดค่อนข้างเยอะแต่ก็ราคาก็ยังแรงอยู่นะตัวนี้ก็ใบหนึ่งก็แพงพอสมควรนะตัวนี้ก้านเขาจะเป็นสีเขียวนะฮะซึ่งรายละเอียดเรื่อง อีพีเบอร์1กับเบอร์2เนี่ยด่างเหลืองเนี่ย ที่แตกต่างกันไงจะกดในคำอธิบายวิดีโอนี้แล้วกดลิงก์ ตัวความแตกต่างของ อีพีเบอร์1เบอร์2เนี่ยได้เลยผมอธิบายไว้แล้วนะฮะอันนี้นะฮะแล้วก็มาแนะนำให้ดูนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบด่างเหลืองเบอร์1นะฮะเพราะถ้าเพื่อนๆเห็นตัวที่แปลงร่างแล้วนะฮะโอ้โหมันจะสวยมากนะฮะยิ่งอันไหนที่เป็นลายไฟเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับผมส่วนด่างขาวเนี่ยก็สวยไม่แพ้กันเอาง่ายๆเลยถ้างั้น อิพิเพร็มนั่มเนี่ยสวยหมดเลยนะฮะ ทุกสายพันธุ์นะเดี๋ยววันหลังจะหาเซบูบูเบอร์1มาให้ดูอีกอันหนึ่งนะฮะอิพิเพร็มนั่มที่นิยมเล่นกันในตลาดไทยก็จะมีอยู่ประมาณเนี้ย 4-5 ตัวเท่านี้นะฮะก็ตอนนี้ทางสวนเราก็ทั้ง4ชนิดนี้ก็มี ไว้บริการเพื่อนๆแล้ว เพื่อนๆลองเข้าไปทักในเพจดูนะครับ ถ้ามีของนะฮะผมก็สามารถจะแบ่งให้เพื่อนๆได้นะครับผมโอเคครับผม แล้วก็เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจไทยพันไม้นะครับ แล้วก็เมื่อกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel โกมีเฮของเราด้วยนะครับ เมื่อกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ว่าเวลามีวิดีโอใหม่ๆ YouTube จะได้แจ้งเตือนไปถึงมือถือเพื่อนๆเลยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ